เพราะของไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือมีความคล้ายคลึงกับญี่ปุ่นเลยนะที่เขาเรียกว่า DINK ใช่ไหม DINK Double Income No Kids หรือว่าวิถีชีวิตคู่รักที่
อืม อืม
เน้นทำงานหาเงินแล้วก็ใช้ชีวิตอิสระไม่มีลูก อันนี้คือคล้ายๆกับญี่ปุ่น แต่ของญี่ปุ่นเนี่ย ของเขาเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาไปแล้วแต่ของไทยนี่ก็คือยังไม่พัฒนาไง
คือคนรุ่นใหม่
ของไทยเนี่ยเรา
มีแนวคิดแบบนั้นเยอะขึ้นเพราะคนหลายคนก็มองว่าลูกภาระ
อืม
แต่ว่าปัญหาเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นการโพสต์ในรู้สึกในอเมริกาด้วยซ้ำซึ่งเป็นประเทศที่มี
อ่า
รายได้สูงกว่าประเทศไทยแต่ว่าปัญหาสำคัญเมื่อการโพสต์ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าแม้กระทั่งอีลอนมัสก์ก็เข้ามาเม้นใน
อ่า
สิ่งนี้ว่าคุณเห็นแก่ตัว คือคุณไม่คิดถึงอนาคตของประเทศในอนาคตการที่มีคุณมีลูก
ใช่ โอ้โห
มีอะไรต่างๆเนี่ยมันคือการที่ต้องคิดเพื่อ
เขา ก็พูดได้ อีลอนมัสเขาก็พูดได้เขามีลูก12คนไง
อ่า
<laughs> แถมลูกกันลูก
อ่า
จากเมียสี่คนนะสี่ห้าคนนะ
อืม
<laughs> คือมีลูก 12คนแต่
อืมอืม
คนแบบอีลอนมัสก็คือเขาไม่เรียกว่า คนชั้นกลางไง อีลอนมัสคือ ultra wealth เขาเรียกว่า super ultra wealth นะ
ใช่ แต่เพียงแต่ประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่เขาโต้แย้งขัดแย้งกันอยู่ว่า
อืม
อะไรนะคือมุมหนึ่งมันคือความสุขของฉันนะกับอีกแบบหนึ่งคือการมองประโยชน์ของสังคมเพราะฉะนั้นมันก็คือใช่ไหมมันก็คือเป็นเรื่องของ
ใช่
เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจอยู่ว่าสมดุลเหมือนกันสมดุลระหว่างของตัวเองกับสังคมจะอยู่ตรงไหน
เพราะว่า เพราะว่า ใช่สมดุลระหว่างตัวเองกับสังคมเพราะว่าคนชั้นกลางส่วนใหญ่ กว่าจะหารายได้กว่าจะถึงเป้าหมายทางด้านการเงินเนี่ย ก็ผ่านวัยที่เจริญพันธุ์เรียบร้อยแล้วถูกไหม40อ่ะพวก 40 up มันไม่เหมือนกับอีลอนมัสนี่ที่เขาเป็น
อืม
super ultra wealth ที่
อืม
อายุ40 50แต่ยังไปหาเด็กสาวอายุ20กว่าได้ฮะเหมือนลีโอนาร์โดดิคาปริโอก็คือเขาเดทแต่เด็กอายุ20ทั้งที่ตัวเองก็50แล้วนะอ่า
อืม อืมอืม
ก็พวก ultra wealth เขาก็ทำได้
ก็แต่ว่ามันเป็นประเด็นค่านิยมไงในเชิงค่านิยมเพราะบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันคือทัศนคติในการมองโลกว่านี่คือความสุข
อ่า
ความสุขใช่ไหม ความสุขคือการอยู่ใช้ชีวิต
อืม
ด้วยเงินของตัวเองและดูแลตัวเอง แล้วเป็น double income ก็คือมีอาจจะมีภรรยาหรือ
กับคู่รักไงอ่า
มีคู่รักซึ่งต่างคนต่างมีรายได้
อาจคู่รัก อ่า
ไม่ต้องพึ่งพากันนักแต่ว่ากลายเป็นเฮ้ย double นะเพราะมารวมอยู่ด้วยกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายหารสองหรืออะไรว่าไปแต่ไม่มีภาระอื่นที่ไม่มีลูกไม่มีอะไรที่มาเป็นภาระ
อืม
อยากจะเล่นกับเด็ก ก็ไปขอเด็กที่อื่นมาเล่นสักพักอ่ะแล้วคืนพ่อแม่เขาไปเป็นหลานเป็นอะไรว่าไปก็มีความสุขแบบอยู่แต่มุมบวกอ่ะมุมที่แบบเฮ้ยเมื่อมีความสุขเลี้ยงเด็ก ไม่สนุกก็คืนเขาไปแต่อันนี้เล่นกับเด็กมีความสุขก็อยู่กับเด็กอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันว่าตกลงแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ทัศนคติค่านิยมในการใช้ชีวิตจริงๆควรจะ เป็นแบบ DINK อย่างที่ว่าหรือ
มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน
คุณควรจะ คิดถึงอนาคต
จริงๆ
อืม
จริงๆถ้าไม่คิดมากเลยก็ลูกมีลูกเยอะแยะ <laughs>
อืม
ถามครอบครัวในสมัยก่อนไงลูกลูก7-8 คน คือไม่ต้องคิดมาก
แต่7-8คนก็เพราะว่าสาธารณสุขไม่ดีแล้วก็มีการตายเยอะอัตราการตายแล้วก็
อ่า
แรงงานยังเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ดินเยอะทำการเกษตร
แรงงานเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วถ้าเกิดไปจ้างคนอื่น
ไม่จำเป็นไม่ใช่ทำการเกษตรนะ
มันยาก
อย่างครอบครัวคนจีน
อืม
เสื่อผืนหมอนใบนั่นก็ลูกกัน7-8 คนเขาก็ไม่ได้ทำการเกษตร
แต่ก็คือไปรับจ้างแรงงานภาคเกษตรอยู่ดีถูกไหมไปแบกไป
เป็นรับจ้างแรงงาน
รีไปเป็นอะไรต่างๆ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรเงี้ยคนที่ขาย
แล้วก็ฝาก เออ เพราะแรงงานนอกระบบอย่างที่ว่าจริงๆก็คือแรงงานภาคเกษตรช่วงฤดูกาลที่ทำเกษตรก็คือกลุ่มนี้แต่พอ
ของ อืม
เก็บเกี่ยวหรือเพาะปลูกเสร็จมันก็มีช่วงเวลาว่างก็มาเข้าโรงงานมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แรงงานที่โยกย้ายย้ายไปย้ายมาหรือไปก่อสร้างมันก็จะเป็นลักษณะของพัฒนาการ ของแรงงานกลุ่มนี้ที่ผ่านมาในรอบ30-40 ปีเนี่ยที่เราเห็นตั้งแต่
อืม
ช่วงชาติชายมารัฐบาลชาติชายมาก็จะเห็น
แต่แต่ครอบครัวอีกหน่อย
แรงงานที่ ออกจากเมือง ออกจากชนบทเข้าเมือง
คนมีคนก็มีลูกกันน้อยลง
อืม
อย่างกรณีของอีลอนมัสนี่อาจจะเป็น special case ไง ยกตัวอย่างอย่าง มหาเศรษฐีของเจ้าของ Hermes ที่ ยกมรดกให้คนสวน
อืม
ที่เป็นข่าว
อืม
คือฮา
แต่นั้นก็
มีมรดกแสนล้าน
มันเหมือนโรแมนติกอ่ะหรือถูกรางวัลอะไรลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมประมาณนี้
อ่าอะไรอย่างนั้น
ล้อถูก
เพราะว่า
เออประมาณนี้
เพราะตัวเองก็อายุ80แล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีมรดก เหมือนกับ วอร์เรนบัฟเฟตอะไรอย่างนี้ เหมือนกับชาลีมังเกอร์ชาลีมังเกอร์ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป เป็นมือขวาของวอร์เรนบัฟเฟต ก็อายุ 99 ปีแต่เขาก็ ยกมรดกยกทรัพย์สินของตัวเองให้กับมูลนิธิการกุศล
แต่ทีนี้มันก็คือสังคมสูงวัยนั่นแหละหลายคนก็มองในอนาคตมันคือสังคมสูงวัยทั้งสิ้นทีนี้ถ้าหากมันไม่มีแรงงานหรือไม่มีนวัตกรรมที่สามารถที่จะสร้างรายได้มาเลี้ยงคนในสังคมได้มันก็จะคล้ายกรณีแม้กระทั่งญี่ปุ่นที่เราพูดถึงว่าเป็นประเทศที่มีรายได้สูงก็ตามก็ยังเป็นปัญหาเพราะว่างบประมาณเกินครึ่ง
อ่า อืม
ที่ต้องเป็นงบประมาณในการมาดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมระบบสาธารณสุขระบบ อะไรนะ
ญี่ปุ่นตอนนี้ก็
caretaker caregiver อะไรพวกเนี้ย
เปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามา มากมากที่สุดเป็นประวัติการณ์แรงงานต่างชาติ เราจะเห็นได้ชัดเลยอย่างฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็ไปอยู่ญี่ปุ่นเยอะ เป็นแรงงานต่างชาติ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียอ่า
แต่พอเห็นประมงก็จะเป็นอินโดนีเซียเยอะอยู่ในญี่ปุ่น
อืม
อ่า ก็ยังเป็นเรื่องเหมือนกันที่เราต้องคิดว่ารสนิยมทัศนคติแบบนี้มันเยอะขึ้นจริงๆไม่ใช่เฉพาะ คือเราก็เห็นอะคนรอบข้างเราจะเห็นอยู่หลายคนว่าเป็น คืออาจจะบอกว่า ไม่ยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ได้ใช่ไหม
อืมประมาณนั้นมั้ง
ก็เลยมันก็เลยยังไม่มีลูกหรืออะไรว่าไปแต่ว่านะ
เวลาหมดอาจจะเวลาหมดละหมดเวลา
แต่ในที่สุดเวลาหมดมันก็กลับมานั่นแหละว่าเรื่องระบบการศึกษาเรื่องของการที่มีรายได้สูงขึ้นสำหรับผู้หญิงเนี่ยเพราะต้องยอมรับว่าการตัดสินใจมีลูกไม่มีลูกมันอยู่ที่ผู้หญิงก็เป็นส่วนใหญ่เมื่อผู้หญิงมีการศึกษาสูงเมื่อผู้หญิงมีรายได้สูงเมื่อผู้หญิงมีหน้าที่การงานสูง
อืม
มันคือต้นทุนคือค่าเสียโอกาสถ้าเกิดเขาท้องคิดแค่เนี้ยว่าแค่เขาท้องหรือแต่งงานเนี่ยมันคือการที่ทำให้เขา
อืม
ไม่สามารถที่จะเติบโตทางด้านการงานทางด้านรายได้หรือ ทางด้าน การหาคู่เนี่ยเมื่อสมมุติคุณจบการศึกษาสูงๆคุณจะมามองคนที่อายุที่การศึกษาด้อยกว่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากโดยเฉพาะผู้หญิงมันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันในการที่ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวนี้
แล้วในที่สุดพอคุณ
แสดงว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงถ้าจบด็อกเตอร์นี่หายากเลยฮะ
ก็จะยากคุณเจริญเงาะเติบโตในด้านต่างๆในที่สุดก็ กลายเป็นคุณเจริญทุกเรื่องยกเว้นไม่เจริญพันธุ์เพราะว่าคุณเลยวัยที่เหมาะสมจะมีลูกแล้วมันก็เลยกลายเป็นมีบุตรยากในที่สุดก็ต้องไปใช้เทคโนโลยีเจริญพันธุ์ในกรณีบางคนที่
ไม่เจริญพันธุ์ บางคนก็
มีกำลังทรัพย์เยอะ
ต้องเก็บไข่อะไรอย่างนั้น
ไปอะไรนะอุ้มบุญ
ก็ว่าไป
หาคนมาอุ้มบุญให้หรืออะไรต่างๆก็อาจจะเป็นในอนาคตเราคงเห็นการอุ้มบุญเยอะขึ้นก็ได้เป็นไปได้สำหรับกลุ่มคนที่มีฐานะมีกำลังทรัพย์ มีความต้องการ
อืม
ที่จะมีลูกก็อาจจะเห็นลักษณะนี้มากขึ้นแต่เช่นเดียวกัน คือกลุ่มนี้ก็ต้องมองว่ามันเป็นยอดพีระมิดเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ แล้วมันจะเป็นยังไงกับสังคมที่ในที่สุดมีคนแก่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นไปยังไงมันจะมีวิธีในการที่จะ ย้อนกลับมา ดูแลคนกลุ่มนี้อย่างไรไม่ว่าทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องการเงิน ใช่ไหม มันจะออกแบบระบบยังไงที่จะดูแลคนทั้งสังคมให้มันอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะอยู่ร่วมกันได้ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราคงต้องช่วยกันคิดต่ออ่า
อืม